สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ทางเฮือนซานของแม่น้องเตอร์เองเนาะ เฮือนลุ่มพี่น้องเอ้ย สิมาอัปเดตทางปูกระเบื้องเนาะ แต่มื้อวานนี่นะ ทางช่างเพิ่นก็มาแล้ว แต่มื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นมากะเที่ยงแล้วเนาะ แม่น้องเตอร์ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล้วก็ยากเวียกอยู่ทางเฮือนทางซานพุ้นพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ลงมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็สวยเติบแล้ว เพิ่นก็ยังบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่างเพิ่นก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ เพิ่นนอนไฮ่นอนนา เพิ่นก็หลายคนมากะ มันก็สวย ช่างก็มีอยู่สี่ห้าคนพี่น้องเอ้ย โดยแต่ตอนนี้ก็แม่น้องเตอร์ว่าสิถ่าทางเพิ่นมา แล้วก็สิถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังสวยแล้ว แม่น้องเตอร์ก็สิถ่ายคลิปหรือว่าอัดคลิปรอถ่าเพิ่นให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวก็เพิ่นมาปูวานนี่ก็เพิ่นมาก็มันอยากค่ำเลยเนาะ มันก็เลยได้หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็จั่งใดก็เข้าเบิ่งเข้าชมนำกันเนาะ เดี๋ยวแม่น้องเตอร์ก็สิเปิดประตูเข้าไปให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ข้างในเนาะ โอ้ แม่น้องเตอร์ล็อกประตูอยู่ข้างด้านหลังพุ้นพี่น้องเอ้ย ประตูใหญ่นี่บ่ได้ไขเนาะ โดยปะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นพี่น้องเอ้ย หลังจากมื้อเช้านี่ก็หดผักหดหญ้าแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องเตอร์ก็ลงมาหดผักเนาะ แต่ตอนนี้ก็สิมาอัปเดตอยู่ทางเฮือนทางซานให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมง 9 โมงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกัน ไป ไปซื้อขนม สบายดีป้าลุงก่อนลูก หนาวหนาวพี่น้อง เฮ็ดงามก่อน เฮ็ดจับเจือ จับเจือ
สบายดี
โดย หนาวบ่ บอกป้าลุงหน่อย หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ลมอู้อู้เนาะ ตอนนี้ก็ตอนเช้าก็ยังลมอยู่ โอ้ บรรยากาศพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย หมอกขนัวอยู่ ลมอู้อู้เนาะ ลมหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวหลายมื้อเลย หน้าตาแตกเบิดแล้วพุ้นน่ะ เอาทาหยังก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวไปเปิดอันเบิ่งทางในพุ้นพี่น้องเอ้ย แม่น้องเตอร์ก็สิขออนุญาตปรับเป็นกล้องหลังเด้อเนาะ โดย ไป ปรับเป็นกล้องหลังมานี่ น้องต้าถ่ารัดอยู่นี่เด้อ เด้อ นี่ นั่งถ่ายนี่ได้ เดี๋ยวแม่เปิดประตูทางประตูใหญ่นี่ เพราะว่าแม่น้องเตอร์ล็อกประตูอยู่ทางพุ้นพี่น้อง ทางหลังพุ้นเนาะ นี่หมากแตงหมากเต้าเฮากะ แม่น้องเตอร์ก็ได้หดเรียบร้อยแล้ว ผักหญ้าขาหุ่นเนาะ ลงมาหดผักถ่าเพิ่น หรือว่ามาเปิดประตูถ่าทางช่างเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็ยังบ่มาเนาะ แม่น้องเตอร์ก็เลยหดผักถ่าเพิ่นก่อน โอ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย เนาะ เป็นจั่งใดทั้งพี่ทั้งน้องเพิ่นหนาวอยู่บ่ ทาง FC เนาะ ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อ หนาวเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดก็เป็นห่วงเป็นใยกันคือเก่าเนาะ โดย ทางแม่น้องเตอร์หนาวแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย หนาวกว่าแต่เก่าเนาะ ปีแต่เก่าบ่ได้หนาวปานนี้ ปีนี้หนาวหนาวพุ่นน่ะ แดดออกแล้วก็บ่มีฮอดแดดมื้อนี้ จักจังได๋ บดๆ จังได๋บ่ฮู้เนาะ มาเปิดประตูมาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าทางช่างเพิ่นมากะยังบ่มาอยู่ เพิ่นนอนไฮ่นอนนาพี่น้องเอ้ย หลายคน สี่ห้าคนเพิ่นก็นอนนาเบิดเนาะ ก็เลยอันเฮ็ดให้มาสวยแน่ แต่ช่างเพิ่นก็มีหลายคนพี่น้องเอ้ย มีอยู่ห้าคน อุ๊บ เปิดออกมาก็เจอกระสอบข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวปลูกเนาะ น้องเตอร์เอาข้าวปลูกไว้นี่ นี่สิเป็นข้าวปลูกเฮาพี่น้องเอ้ย ข้าวไว้หว่านเฮ็ดปีหน้าเนี่ยเนาะ โดย นี่เพิ่นปูทางห้องนอนก่อนพี่น้องเอ้ย โดย นี่เพิ่นมาวานนี่ก็สวยเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็ถือว่าไวเติบอยู่ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ งามอยู่เนาะ งามเองแหละพี่น้องเอ้ย เลือกเองงามเอง นี่เพิ่นปูมื้อนี้คือสิแล้วห้องนี่เนาะ โดย เดี๋ยวไปเปิดประตูให้ลูก เพิ่นปูในห้องก่อน โดย โดย อุ้ย หนาวเด้ ลมมาบัดใดจังเข้า โดย โดย แม่เปิดประตูให้ลูกละ นี่เพิ่นปูวานนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เพราะว่าเพิ่นแยกกันปูเนาะ อันนี้ก็ได้หน่อยนึง ถ้ารวมกันก็แม่นสิแม่นได้อยู่ห้องนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสิประมาณนั้นแหละ เบิ่ง เปิดประตูให้อ้ายต้าเพิ่นก่อน เฮ้ย หนาวเด้ลูกเอ้ย เอ๊ะ ตึม มาเบิ่งเฮือนงาม ใช่ไหมลูกล่ะ โอ้ย ดึงขึ้นในช่องนั่นลูก เพิ่นเอาปูนเข้ามากอยอยู่ในเลยเนาะ ตู้ช่างบ่มาซ้ำจักมื้อนี้ อ๋อ นอนนาพี่น้อง เพิ่นก็ไกลนาเพิ่นก็เนาะ แต่ละคนก็เพื่อสิมารวมโตกันได้ก็ นาผู้ทางหนึ่งอยู่ทางหนึ่ง อีกคนอยู่ทางหนึ่งเนาะ มาเบิ่งดูป้าลุงเอ้ย มาเบิ่งดูมาจ้ะ มาบอกป้าลุงแน่ อันเฮือนอ้ายต้างามบ่ป้าลุงเอ้ยจ้ะ
งามจ้ะป้าลุง
งามซะป้าลุงเพิ่นน่ะ <laughs> งามบ่ลูกล่ะ นี่ โดย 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 อย่าเข้าไป แม่ปูนกัดตีนเพิ่น โดยลูก สิเข้ามายังลูก เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่เนาะ ว่าให้ทางช่างเพิ่นเฮ็ด ใช้ดอกเหยียบแล้วบ่ มันแน่นแล้วเนาะ แต่ว่านี่ ไผ มาพี้ มาพี้ มายืนอยู่พี้ มาพี้ มาพี้ ยืนอยู่ เออ ยืนเบิ่งเฮือนงาม เบิ่งแม่สิถาม เอ้า ฟัง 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 เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 แม่สิถามบักหล่านี่ ไผซื้อกระเบื้องกะโลให้บักหล่านี่ลูก
พ่อตู้ใจดี
ตู้ใจดี เฮ็ดจับเจือให้ดีได้ซะ คันแม่ตู้ใจดีซื้อให้นะลูก ย่างไวลูกหล่ะ บอกแม่ตู้ใจดีนะลูกหล่ะ มาไว โอ้ย หนาวเด้ มาลูก เด้อ ยืนถ่าแม่อยู่นี่ แม่อัดประตูก่อน หนาว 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 หน้าประตูเข้ามาก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ลม โอ้ย โอ้ย ลมแฮง อัดประตูก่อน ใส่ ใส่ ใส่ตาเด้ จ๊ะเอ๋ <laughs> อุ่นบ่ลูก เบิ่ง เบิ่ง ขอบใจแม่ตู้ใจดีกับพ่อตู้ใจดีนะลูก
ขอบใจเด้อที่พ่อตู้ใจดีที่เฮ็ดโดยไหนน้องต้า ไหนด้ำโดยเด้อ แล้วให้บ่ตรงเด้อ ไหนด้ำโดยจ้า ร่างกายเด้อ
ให้ร่างกายแข็งแรงบ่ลูก
ร่างกายแข็งแรง ไหนร่ำรวย มานูเด้อ
สาธุลูก สาธุลูก
สาธุ
โอ้ย จักสิฟังออกหรือบ่ป้าลุงเอ้ย ลูกชายข่อยนี่เนาะ <laughs> บักหล่าอวยพรให้แม่ตู้ใจดีที่อันสร้างเฮือนสร้างซานให้เพิ่น แล้วก็ปูกระเบื้องให้เนาะ ทางน้องต้าเพิ่นก็อวยพรพี่น้องเอ้ย จักสิฟังออกหรือบ่เนาะ โดยน้องต้าเพิ่นอวยพรให้แม่ตู้พ่อตู้เพิ่น ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ ทางพ่อกับแม่ที่อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นสุดช่วยเข้ามาเมตตาสงสาร หรือว่าทางครอบครัวของแม่น้องคอปเตอร์เนาะ โดยก็มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย เริ่มแต่แม่น้องเตอร์ก็มีแต่เสา มีแต่หลังคาเนาะ นอกนั้นก็แม่เพิ่นซอยมาเบิดเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเตอร์ก็บ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณพ่อกับแม่เนาะ ก็มีแต่คำอวยชัยให้พรให้พ่อกับแม่ จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อพ่อเด้อเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา คิดอันใดก็ให้สมดังใจคิดเนาะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเฮือนซานของพ่อกับแม่หลายๆเด้อ ถ้าพ่อกับแม่บ่ยื่นมือเข้ามาซอยลูกในมื้อนั้นก็คือสิบ่มีในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ให้สุขกายสุขใจตลอดปีตลอดไป ให้ร่ำรวย เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป ให้มั่นให้ยืนเด้อแม่เด้อพ่อเด้อเนาะ โดยหมดทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นเมตตาเอ็นดูทางครอบครัวของแม่น้องเตอร์เนาะ โดย ນີ້ນະລູກ ເບິດ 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 ຈັກສິວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຖິງເຮົາສິບໍ່ຮູ້ຈັກກັນ ເພິ່ນກໍຍັງອຸດສ່າເຂົ້າມາຊົດຊ່ວຍເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ທັງຄ່າຊອກຄ່າຊ່າງແມ່ນເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ້ອງເຕີກໍບໍ່ຈັກຄຳສິອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນ ມີແຕ່ວ່າສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນເທົ່ານັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍທີ່ເພິ່ນມອງເຫັນຄວາມນີ້ຂອງແມ່ນ້ອງເຕີເນາະ ເຫັນເພິ່ນເມດຕາສົງສານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ່າເຮັດດິນໄດ້ລູກ ມັນຂີ້ຝຸ່ນໄດ້. ຕູ້ຊ່າງມານະບໍ່ ມາເບິ່ງດູຫະ ມາເບິ່ງລຸງຊ່າງມານະບໍ່. ໃສ ໜາວແລ້ວບໍ່ມາບໍ່ຈັກອັນນີ້ ລຸງຊ່າງນີ້. ໃສ ສະໝ້ອຍຢູ່ບໍ່ ແຕ່ວ່າລາວໜາວລາວນອນດີຢູ່ຈັກໄງຕະ. ຈັກສິຫາຫຍັງແລໃຫ້ເພິ່ນກິນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກັບເຂົ້າກໍໄດ້ ລ້ຽງເຂົ້າເພິ່ນຢູ່ຄາບໜຶ່ງເນາະ. ເບິ່ງຫຍັງລູກຫຼ້າ ໃສ <laughs> ຕູ້ຊ່າງໄປສ່ອງເບິ່ງຢູ່ນອກພຸ້ນໄດ້ນະ ມານະບໍ່ ອອກໄປຄອຍເບິ່ງດູ ອອກໄປຄອຍເບິ່ງດູ. ແມ່ສິເກັບກະສອບນີ້ໄວ້ນີ້ນະ ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດສະດວກສະບາຍເນາະ. ແມ່ນ້ອງເຕີກໍສິເກັບໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດນຳ ເກັບໄວ້ນຳ. ໂດຍ ດຽວສິຖ້າເກັບຈັກໜ້ອຍກ່ອນ. ຂຶ້ນໄປຫຍັງລູກຫຼ້າ ໃສ່ໝວກນີ້ກໍລູກ ໜາວ ໜາວ. ຢ່າໄປເຮັດລູກ ຢ່າໄປເຮັດ ມັນເປື້ອນລູກຫຼ້າ. ໃສ ປູນເພິ່ນໃສ່ໄປຈັກສອບມື້ວານນີ້ ຍັງເຫຼືອຈັກສອບ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 ສອງ ສາມ ເພິ່ນເບິດໄປຢູ່ຫົກສອບພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ວານນີ້ເນາະ. ເຮີ້ຍ ຢ່າຂຶ້ນໄປ ຢ່າຂຶ້ນໄປ ມັນເປື້ອນ ມັນເປື້ອນ. ໃສ ໃສ ໂອ້ ຕູ້ຊ່າງຍັງບໍ່ມາຢູ່ບໍ່ນີ້? ໃສ ໃສ ລົດໃຜຊັ້ນອັນນີ້? ອໍ ຕູ້ຊ່າງມາຄົນໜຶ່ງ. <laughs> ໃສໝູ່ໄປໃສເບິດບາດນີ້? ໜາວບໍ່? <laughs> ໜາວແລ້ວບໍ່ມານີ້. ໂອ້ຍ ມາຢູ່ຄົນດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່າງເພິ່ນກະ ໝູ່ຍັງບໍ່ມາຢູ່ ເຫັນບໍ່? ລຸງຊ່າງມາຄົນໜຶ່ງຈ້ະ. ເອີຍ ຖ້າໝູ່ມາກ່ອນຕິ. ເພິ່ນນອນໄຮ່ນອນນາເນາະ ເພື່ອສິມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ນາ. ເບິ່ງອັດຕູ້ກ່ອນພຸ້ນນະ ຕູ້ເປີດອີກແລ້ວ. ຢູ່ຖ້າເດີ້ ອັດປະຕູກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມ. ຫາກະມາຢູ່ຄົນໜຶ່ງ ທາງລຸງຊ່າງເພິ່ນກໍໄດ້ ເພິ່ນຖ້າໝູ່ເພິ່ນຢູ່ ພິງແດດຖ້າຢູ່ ໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເຈ້ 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 ເປີດອອກມາກະ ໂອ້ຍ ລົມອຸ. ໂດຍ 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 ແມ່ປິດຕູ້ກ່ອນ.
เออ ล็อกไว้ก่อน ลม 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 <laughs> ลมหนาว มื้อนี้คือสิแล้วเนาะ ห้องนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วคือสิแล้วอยู่ดอกสองห้องมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นกะสิมาแต่เช้ากว่ามื้อวานนี้แน่ เพราะว่ามื้อวานนี้กะเพิ่นมากะเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ายโมงเลยเนาะ แต่มื้อนี้กะเพิ่นมาแต่เช้าอยู่ ถือว่าเช้าอยู่พี่น้องเอ้ย 9 โมง เพื่อออกจากบ่อนจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่น เพิ่นก็ได้ มันหนาวพร้อมพี่น้องเอ้ย บ่ติเพิ่นเนาะ มาแต่เช้าแต่เช้าหลายกะหนาว
ห้องนี้ก็ได้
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 ห้องไผโดนี่ ห้องเฮา น้องเตอร์เพิ่นไปโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นตอนเช้ามื้อวันจันทร์เนาะ เป็นวันเฮ็ดงานของหลายๆคน สู้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย ถึงสิหนาวแน่กะทนสู้ไป เดี๋ยวก็ผ่านไปเนาะ ยามวิดยามหนาว เพราะว่ายามนี้ก็เป็นยามหนาว ขอบคุณ เอาบ่
ใจดีนะ ยามเราจูปัก
โดย <laughs> บักหล่าให้สุขภาพแข็งแรงแน่ บักหล่าก็ได้ โดย บ่ขึ้นได้ลูก มันเปื้อนปูนนะลูก บ่เล่น บ่เล่นลูกหล่า เดี๋ยวบักหล่ามันสิเปื้อน มันสิกัดมือ เฮ้ย เอาเอ็มร้อยมาให้ตู้ช่างกินได้ยังหน่อยเด้อ ลาวหนาวนี่ ลาวเฮ็ดบ่เป็นได้ ลาวจังได้นี่ ลาวยังถ่าหมู่ลาวมาอยู่เนาะ หากะมาอีกคนนึง เอ้า ดีบ่ <laughs> น้องต้าเพิ่นหนาวพี่น้องเอ้ย ดีกะจอดอยู่พุ้นน่ะ มืดๆ นะ หนาว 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 ไปลูก เดี๋ยวแม่สิมาอันนี้ได้นี่ มันสิมาเก็บอันจักอันนี้ออกไปได้ด้วย จักตัดข้าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ของเตอร์เพิ่นก็เอามาไว้นี่เลย โอ้ จักโต่งใส่ปูใส่ปลาเพิ่น เดี๋ยวเก็บออกไว้นอกเนาะ พอเวลาเพิ่นปูเฮือนใหญ่เฮาก็สิได้เก็บออกไปนอกพุ้นแหละ กระสอบข้าวกระสอบอันนี้ก็ได้ หรือว่าสิย้ายเข้าไปทางในพุ้น เพราะว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาก็สิพากันย้ำย้ายซ้ายสวยเข้าไปอยู่ในพุ้นเนาะ ต้องรอให้เพิ่นปูแล้วอันนี้ก่อน เขาปลูกได้ลูก นกเจาะเบิดพี่น้องเอ้ย พุ้น นกเข้าเนาะ นกก็เฮ็ดฮังใส่พุ้นน่ะ อ้าย ตาเอ้ย ฮังนกพุ้น นำคือน่ะ นำคางเฮือนพุ้นน่ะ มีแต่ฮังนกแล้วมานอนก่อนเจ้าอีกนี่ โอ้ย พุ้นเด้พุ้น ฮังนกพุ้นน่ะ ขี้เหงื่อเข้ามา มีแต่ฮังนกฮังหนู ออกมานอกพี้ไปจ้ะปะ ออกมานอกไป พุ้น หมาก็เข้ามานำเจ้าเลย แม่สิเก็บอันนี้ เก็บกระสอบออกไว้ถ่าเพิ่น เดี๋ยวถ่าให้ลุงช่างมาให้เพิ่นเฮ็ดสะดวกสบายบ่อนเฮ็ดบ่อนนั่นเพิ่น มันจะได้ง่ายๆเนาะ ไป ออกนอกพุ้นได้ถ่าลูกเอ้ย ลุงช่างก็ยังบ่มา ลุงช่างหนาว ลุงช่างหนาวแฮงเด้ ยังบ่มาอยู่เลยวะ ถ้าเอ็มร้อยให้ลาวกินเด้อ บัดเอามาเด้อ ให้ลาวชื่นตาเด้อ ให้ชื่นตานอนเด้อ ໂດຍ ຍັງຈັກແຜ່ນ. ເອີ ໃຜຊື້ແຕ່ເຊົ້າແທ້ລູກເອີຍ. ງາມບໍ່ ມື້ນີ້ ມື້ນີ້ ສີໃຜກໍເລືອກສີງາມບໍ່ອັນນີ້ບໍ່ ບັກຫຼ້າບໍ່ອັນນີ້ ບັກຫຼ້າບໍ່ເລືອກ ຫຼືແມ່ເລືອກນີ້ບໍ່? ເອີ ບັກຫຼ້າເລືອກງາມ. ເອີ ເຮົາເລືອກໃຫ້ແມ່ ໂດຍ ງາມເນາະ ບັກຫຼ້າເລືອກໃຫ້ເນາະ. ໂດຍ ງາມ ງາມ ງາມ. ເຮົານອນຄົນດຽວ. ໂອ້ ເພິ່ນຊິນອນຫ້ອງນີ້ຄົນດຽວບໍ່ລູກ? ໂອ້ ໂດຍ ແຕ່ໃຫ້ແມ່ນອນຫ້ອງໃດຊະລູກ? ເອີ ໃຫ້ແມ່ນອນຫ້ອງນີ້ກັບອ້າຍເຕີ ບັກຫຼ້າຊິນອນຫ້ອງນີ້ຄົນດຽວ. ພໍ່ຈ້ອຍເດ້ຊະລູກ?
ພໍ່ຈ້ອຍໄປນອນກຸງເທບ.
ໂອ້ ພໍ່ຈ້ອຍກໍໄປນອນຢູ່ກຸງເທບ. ໂອ້ ພໍ່ຈ້ອຍໄປເຮັດວຽກລູກເອີຍ. ຈັກຊິໄດ້ຈັກເດືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວ ຟັງເບິ່ງເນາະ. ເຮັດການເຮັດງານກະເຮັດວຽກຢູ່ຝັ່ງນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອົດບໍ່ໄດ້ກະພໍໄດ້ໃຫ້ຈຸບໜີ້ເພິ່ນແດ່ກະໄຄເນາະ. ເພາະວ່າລົງໄປນີ້ກະຢືມເງິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢືມເງິນເພິ່ນໄປ. ແມ່ເຕີກະວ່າຄຳອົດບໍ່ທົນທົນບໍ່ໄດ້ກະໃຫ້ບິດໜີ້ບິດສິນເພິ່ນເນາະ. ກະຢາກໄປຫາເງິນຫາຄຳມາໃຊ້ໜີ້ພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າເອົາເງິນ ຢືມເງິນມາມຸງຫຼັງຄານີ້ແຫຼະເນາະ ຫຼັງຄາເຮືອນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີແລ້ວກະຢືມນຳຍາດຕິພີ່ນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ ກະຢ້ານເພິ່ນຢາກໃຊ້ຢາກຊ່ອຍເນາະ. ກະເລີຍ ພໍ່ນ້ອງເຕີເພິ່ນກະເລີຍຕັດສິນໃຈລົງໄປເຮັດວຽກເຮັດງານ. ພະຍາດພະເຍົາເພິ່ນກະຍັງແບບບໍ່ດີປານໃດ ແຕ່ກະດີຂຶ້ນຢູ່ເນາະ ໄຄແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຖິງບໍ່ໄດ້ດີເຖິງວ່າຫາຍຂາດເລີຍ ແຕ່ກະໄຄແນ່ເນາະ. ໂດຍ ກະເລີຍຢາກໄປລົງໄປເຮັດວຽກເຮັດງານມາໃຊ້ໜີ້ໃຊ້ສິນ ແລ້ວກະຢືມເງິນລົງໄປອີກ ກະໃຫ້ໃຊ້ໜີ້ທັງໂຕຢືມໄປແນ່ ທັງອັນນັ້ນແນ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ເພື່ອອ້າຍຕາຊິໄດ້ໃຊ້ເງິນນຳພໍ່ຈ້ອຍເຫິງຢູ່ດອກ ເພື່ອຈຸບໜີ້ດອກ. ຫັ້ນ ສຽງລົດຕູ້ຊ່າງເມືອແລ້ວຈັກນະ. ບໍ່ ເມືອເລີຍ. ລາວມາລາວບໍ່ເຫັນໝູ່ ລາວເມືອເສີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ຕູ້ຊ່າງກໍໄດ້ ບໍ່ ໂອ້ ເພື່ອຊິຖ້າຊ່າງມາກໍຄືຊິຄລິບຍາວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແມ່ເຕີກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນແລ້ວຊັ້ນນີ້ ເພາະວ່າຊິຖ່າຍເບິ່ງຖ້າທາງຊ່າງເພິ່ນມາພຸ້ນນະ ຂີ່ລົດເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຫັນໝູ່ມາເນາະ. ຊ່າງລຸງຊ່າງຄົນນີ້ນະ ເພິ່ນນອນເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອີກສາມສີ່ຄົນນັ້ນເພິ່ນນອນນາເບິດເນາະ ນາເພິ່ນກໍໄກ ເພື່ອເພິ່ນມາ ເພື່ອເພິ່ນເຮັດວຽກ ອັນໄຮ່ວຽກສວນເພິ່ນແດ່ ວຽກອັນຫັ້ນນີ້ເພິ່ນແດ່ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເນາະ ກໍເລີຍເສັດສວຍແດ່ ລາວກໍເລີຍຖ້າໝູ່ມາ ແລ້ວກໍກັບເມືອອີກແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຈັ່ງໃດ ດຽວແມ່ນ້ອງເຕີກໍຊິອັບເດດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງອີກຮອບໜຶ່ງເດີເນາະ. ຮອບນີ້ບໍ່ເຫັນຊ່າງຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບກໍຍາວພໍສົມຄວນແຫຼະເນາະ. ດຽວກໍຊິມາອັບເດດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງໃໝ່ເນາະ. ໂດຍ ຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈ ກົດເບິ່ງກົດຊົມຄລິບຂອງແມ່ນ້ອງຄອບເຕີໂດຍຕະຫຼອດມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີ່ສຳຄັນກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ນ້ອງເຕີກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ຢູ່ດີມີແຮງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີ.